ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ไตรมาสที่ 3 และไตรมาสที่ 4 ดังนี้ค่ะ บุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทองประกอบด้วย นางอภิญญา ปัตตายโส ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นายรุ่งโรจน์ มยปัน ครูกศน.ตำบล นางสาวปัญญานี ยี่สารพัฒน์ ครูกศน.ตำบล และนางสาวศศิพร สายวิชัย ครูกศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโนนแหลมทอง หมู่ที่ 10 ตำบลโนนแหลมทอง อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ มีคณะกรรมการศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทองจำนวน 15 คน องค์กรนักศึกษาจำนวน 9 คน คณะกรรมการสสปชต.จำนวน 17 คน และอาสาสมัครกศน.จำนวน 3 คน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ที่ครบถ้วนถูกต้อง ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีการประเมิน สรุป และรายงานผล จัดทำแผนในระบบ DMIS รายงานผลการดำเนินโครงการ แผนปฏิบัติงานประจำเดือน และรายงานปฏิบัติงานประจำเดือน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 รวม 2 ระดับจำนวน 151 คน โดยแยกเป็นระดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 55 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 96 คน มีการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานในการจัดกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนใน 4 ภาคเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จบการศึกษาใน 4 ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 52.38 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค นักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนในรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 11.56 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ นักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 65.80 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 45 คน ทำได้ 62 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 37.77 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตร ช่างตัดผมชาย มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 11 คน ทำได้ 15 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 36.36 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการกฎหมายน่ารู้คู่ประชาชน มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 3 คน ทำได้ 3 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยในชุมชน โครงการไม่มีงบประมาณ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 10 คน ทำได้ 15 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 50 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพบริหารจัดการขยะ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 2 คน ทำได้ 2 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม โครงการไม่มีงบประมาณ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 12 คน ทำได้ 15 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 25 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 1 คน ทำได้ 2 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 100 โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล โครงการไม่มีงบประมาณ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 6 คน ทำได้ 10 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 66.66 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 62 คน นำความรู้ไปใช้ 62 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย การหมุนเวียนสื่อที่ทันสมัยอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ที่หลากหลาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ ร่วมจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 75 คน ทำได้ 81 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 8 บ้านหนังสือชุมชน มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 351 คน ทำได้ 369 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 5.12 ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 180 คน ทำได้ 192 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 6.66 กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 538 คน ทำได้ 559 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 3.90 และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 7 คน ทำได้ 10 คน เกินเป้าหมายร้อยละ 42.85 ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมครอบครัวและการอ่าน และกิจกรรมต่างๆของชุมชน และร่วมกับหน่วยงานอื่นอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กิจกรรมการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชนดังนี้ เข้าร่วมประชุมและเป็นกรรมการตัดสินขบวนแห่ และกรรมการตัดสินการประกวดเทพีสงกรานต์ในวันประเพณีสงกรานต์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนแหลมทอง เข้าร่วมประชุมและลงนาม MOU โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ณ บ้านคำเชียงวัน เข้าร่วมกิจกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ทำบุญตักบาตร ณ วัดบ้านโนนศาลาทอง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ วัดบ้านโนนศาลาทอง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กิจกรรมปลูกต้นไม้ ณ วัดบ้านโนนศาลาทอง เข้าร่วมประชุมกรรมการศูนย์สสปชต เพื่อวางแผนดำเนินกิจกรรมต่างๆ โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง และเข้าร่วมโครงการกาฬสินธุ์ร่วมใจปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดแสงอรุณวราราม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีทั้งหมด 12 โครงการดังนี้ โครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง หลักการนิเทศติดตามนโยบาย จุดเน้น โครงการ กิจกรรมการเรียนการสอนและการดำเนินงานของสถานศึกษา ไตรมาสที่ 3 และไตรมาสที่ 4 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สำรวจการอ่านของประชาชนชาวไทย พุทธศักราช 2567 สำรวจข้อมูลเด็กในวัยเรียน อายุระหว่าง 6-15 ปี ที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ที่ตกหล่น ออกกลางคัน หลุดออกจากระบบการศึกษา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน แนวทางการพัฒนาการทอเสื่อกก สร้างรายได้สู่ชุมชน เจ้าของผลงาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ชื่อผลงาน การนำสื่อออนไลน์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เจ้าของผลงาน นายรุ่งโรจน์ มยปัน ชื่อผลงาน ชุดการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน เจ้าของผลงาน นางสาวปัญญานี ยี่สารพัฒน์ ชื่อผลงาน แนวทางการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เจ้าของผลงาน นางสาวศศิพร สายวิชัย ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสหัสขันธ์มอบหมาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนแหลมทอง ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ